ซึ่งกรณีที่ถ้าสามีภรรยาเนี่ยมาตบแต่งกันอย่างเช่นภรรยาอาจจะลาออกจากงานแล้วก็มาอยู่กับสามีนะคะและทีนี้ก็ไม่ได้ทำงานประจำอาจจะขาดรายได้สามีเนี่ยที่ทำงานประจำเนี่ยก็จะต้องมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูภรรยาแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะคลิปนี้ออมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสามีภริยาฟ้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูจากอีกฝ่ายโดยไม่ต้องฟ้องหย่าได้หรือไม่คลิปนี้มีคำตอบค่ะแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาออมก็ขอฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องเราด้วยนะคะค่ะจากประเด็นที่ออมได้พูดไปต้นคลิปนะคะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1461 เขาได้บอกไว้ว่าสามีภริยาเนี่ยจะต้องช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูกันตามความสามารถและฐานะของตนค่ะและตามมาตรา 1598/38 ยังมีหลักไว้ว่าสามีภริยาที่มีฐานะดีจะต้อง support หรือว่าอุปการะเลี้ยงดูอีกฝ่ายด้วยนะคะซึ่งกรณีที่ถ้าสามีภริยาเนี่ยมาตบแต่งกันอย่างเช่นภริยาอาจจะลาออกจากงานแล้วก็มาอยู่กับสามีนะคะและทีนี้ก็ไม่ได้ทำงานประจำอาจจะขาดรายได้สามีเนี่ยที่ทำงานประจำเนี่ยก็จะต้องมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูภริยาแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าสามีเนี่ยไม่ได้ให้เงิน support หรือว่าให้เงินอุปการะภริยานะคะแต่ว่าเอาเงินเนี่ยไปใช้กับกิ๊กหรือว่าชู้อะไรอย่างเงี้ยภริยาเนี่ยที่ไม่มีรายได้ก็สามารถที่จะฟ้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูจากสามีได้นะคะโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องฟ้องหย่าก็สามารถฟ้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูได้ตามมาตรา 1598/38 นะคะแต่ว่าถ้ากรณีภริยาเนี่ยอยากที่จะหย่าก็สามารถอ้างเหตุนี้เป็นเหตุในการฟ้องหย่าได้ค่ะแต่ถ้าภริยานั้นยังมีความรักต่อสามีนะคะก็ฟ้องแค่เรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องฟ้องหย่าก็ได้ค่ะสรุปนะคะว่าการฟ้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูจากอีกฝ่ายเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องฟ้องหย่าก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะออมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยหากได้ความรู้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องเราด้วยนะคะหากเพื่อนๆสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะหรือสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะจะมีน้องแอดมินคอยให้คำปรึกษาเบื้องต้นแต่ถ้าอยากปรึกษากับทนายจะมีค่าใช้จ่ายนะคะสามารถสอบถามกับน้องแอดมินได้เลยค่ะท้ายนี้ออมก็ขอฝากเพจ Modern Law Modern Law Academy Law Talk และ Modern Law Podcast ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ออมก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ